ได้เนี่ย
โทษนะครับ
เราก็ต้อง
รอก่อนนะรอก่อนนะ รอก่อนนะโอเค
เอาก็พี่บรรเลงไปเลยครับบรรเลงไปเลย เราก็ต้องยอมปล่อยให้เขาไป ถูกไหม
เราจะร้องปล่อยวางใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่ มันไม่สนุกเพราะคุณนี่แหละนะคุณมาปูไปเรื่อยเลยผมกำลังพยายามพูดให้มันดูดีนะ
ผมก็กลัวมันจะยาวไปถึงเที่ยงคืนไงคุณปูขนาดเนี้ย
ไม่ยาวจะเข้าแล้ว
มา
อ่ะ
เอาเข้าใหม่เข้าใหม่
โอเคนะครับบางทีการที่เรารักใครสักคนหนึ่งนะเราไม่จำเป็นต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลเขาไปตลอดทางก็ได้ถ้าวันหนึ่งรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีแล้วเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปกับคนที่ดีกว่า
เธอเลิกกับเราเถอะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
แล้วก็ไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเรา
ครับผม
เพลงนี้ชื่อว่า
Cut Heart Cut Heart
ตัดใจ
ตัดใจครับผม
เพราะเธอคือแก้วตา ของฉัน รักเธอจนหมดหัวใจ เพราะเธอยังต้องไปอีกตั้งไกล อย่ากลัวคนอย่างฉันเลย
อย่าอยู่กับรัก ที่เป็นเพียงนิยาย สุดท้ายเราจากกัน อยากให้เรายังรักกันทั้งรักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจ
ฉันไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ว่ายังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ มีเพียงเท่านั้นเอง สักวันวันที่เธอถึงฝัน สักวันเธอจะเข้าใจ
แล้วเธอจะเข้าใจ
รักกันมีเรื่องราวอีกมากมาย แต่ใจคงจะสายเกิน
ทุกคน อย่าเลย ข้างหลังอย่าอยู่กับรัก ที่เป็นเพียงนิยาย สุดท้ายก็จากกัน อยากให้เรายังรักกันทั้งรักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจฉันไม่ยอมให้เธอลำบาก ไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ จะไม่ยอมให้เธอลำบากให้เธอต้องทนลำบากให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชายเหมือนในนิยายแต่ที่มีก็เป็นแค่เพียงคนสุดท้าย ที่ยังรักเธอ
อ่ะงั้นขอดูมือของทุกคน ไป ถ้าใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะ
ไม่ยอมให้เธอลำบาก ไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ จะไม่ยอมให้เธอลำบากให้เธอต้องทนลำบากให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชายเหมือนในนิยายแต่ที่มีก็เป็นแค่เพียงคนสุดท้ายที่ยังรักเธอ ที่ยังรักเธอ ที่ยังรักเธอ
โอ้โห
เย้ขอบคุณครับ
เย่ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เอาล่ะ นะได้2คนไปแล้ว
อ่ะฮะ
เรามีอีก
ได้สองคนคืออะไรพี่
ร้อง2คนไปแล้ว
เอาร้องสองคนไปแล้ว
ยังมีอีก2คน
เอ้า
ขอเสียงให้กับ
ไม่ต้องขอ
จูเนียร์ โจ จู
พี่บอกเลยว่าไม่ต้องขอ
ที่สาธารณะ